ล1 2 3 4ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้ก็เข้าวันที่สองของประเพณีมหาสงกรานต์เนาะ ถือว่าเป็น ปีใหม่ของ ชาวไทยเราเนาะ ประเพณีเนาะ สงกรานต์นี้ นะเป็นประเพณีที่ ทำกันมาเนิ่นนานนะจาก โบราณมาแล้ว สมัยหลวงตาเด็กๆ ก็ถึงสงกรานต์เนี้ย สมัยก่อน ก็เป็นดีอกดีใจที่จะได้ เที่ยว สงกรานต์ แต่สมัยก่อนไปรดน้ำไปรดอยู่ทุ่งนา เพราะมันไม่มีรถ นะ ก็เลยรดแต่ในหมู่บ้านตัวเองนั่นแหละเนาะ แล้วก็ไปส่งน้ำพระ นะ พ่อแม่พาไปทำบุญเนาะ ไปส่งน้ำพระเสร็จเนาะ ก็ทำการละเล่น นะ เล่นมอนท่อนผ้าเล่นอะไรไปตามในวัดนั่นแหละเนาะ ก็สนุกสนานเป็นประเพณีอันงดงามสมัยก่อน พอเสร็จวันที่15ตอนเย็นก็ไปขอขมาลาโทษ ถ้าเราได้เล่นล่วงเกินอะไรไปอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปกราบขอขมาลาโทษ หลังจากเสร็จสงกรานต์แล้วจะเป็นอย่างนั้น เนาะ เพราะฉะนั้นประเพณีนี้เป็นประเพณีอันงดงาม นะ ตอนนี้ไม่ใช่สาดน้ำอย่างเดียวหลวงตาไปอยู่ในคลิปใน YouTube สาดหมัดใส่กัน เนาะเอากำปั้นต่อยกันแล้วเมา กลายเป็น ทุกข์มีเรื่องมีราวขึ้นโรงพักขึ้นศาลเสียเงินเสียทองเสียชีวิตเนาะ เพราะอะไรล่ะ เพราะความเพลินเพราะความเมาในสุราเมรยมัชฌปมาเพราะ พวกเราไม่อยู่ในกรอบ ในกติกาเนาะ เพราะความเพลิดเพลินกระตุ้นอารมณ์เนาะ นี่ ก็เลยเกิดเป็นทุกข์ เนาะทุกข์ไหมล่ะ ได้รับบาดเจ็บตีกันแทงกันยิงกันเนาะ เห็นไหม พ่อแม่เลี้ยงมา กว่าจะเติบโตมาได้ทนุถนอมมา เรากลับใช้ชีวิต ทำลาย ผลิตผล ที่พ่อแม่ลงทุนไป เนาะ ไปในทางที่ผิดเรียกว่าผิดจารีตประเพณีผิดศีลธรรม ไหลไปตามสัญญาอารมณ์เพราะเราไม่มีเบรกเนาะ ขาดสติทำไมล่ะ ก็ไปกินเหล้าเมาเหล้านั่นแหละเรียกว่าทำลายสติ นะ พอไม่มีสติ มันก็จะมีแต่อารมณ์ นะ ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ก็เลยเดือดเนื้อร้อนใจ นะ แทนที่น้ำสาดใส่กัน แสดงถึงความมีน้ำใจ เนาะ กับไปสาดอารมณ์ที่ไม่ดีใส่กัน นะ ก็เลยเกิดปัญหา ขอให้ลูกหลานระมัดระวังเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ตัวสติสติสตินี่แหละเนาะ ที่จะนำพาเราไม่ให้ประมาทเนาะ ในการใช้ชีวิต เนาะ ว่าเสียงไม่ดี ใช้เสียงมากไปว่าไม่รู้ นะก็ขอให้พวกเราเนาะ อยู่ในกรอบอยู่ในสติอยู่ในปัญญาเนาะ ขอให้ มีแต่ ความสุขสงบเนาะรื่นเริงเนาะ นี่ นำแต่ความ สบายใจความสุขใจเนาะ มาให้ ตัวเองและผู้อื่นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอประกาศวันนี้ บ่าย 3 โมงเนาะเราจะ ทำชาปนกิจเพื่อเราเนาะที่เสียชีวิตแม่ชีคำพอ ถึงเสียชีวิต จากไปด้วยความสงบเนาะ พวกเราก็จะร่วมใจกันเนาะทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรเนาะ ในตอนบ่าย 3 โมงวันนี้ที่ศาลาสิ้นลมเนาะ ทางแม่ชีก็ ไปร่วมกันเนาะ พระเราก็ไปร่วมกัน เนาะ เอา ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติราโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ